ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาปัญหาที่เกิดขึ้นจริงมานำเสนอเอาไว้แชร์เอาไว้ เผื่อว่าใครจะเจอปัญหาเดียวกันนะครับ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับ เตารีดไอน้ำ Deerma Portable Steamer ตัวนี้นะครับ หลายๆท่านถ้าเจอปัญหาว่าเราไม่สามารถควบคุมตัวนี้ได้ก็คือหลังจากที่เสียบปลั๊กแล้วนะครับ แล้วก็สวิตช์ทำงานทันที โดยที่ไม่ต้องรอไฟสีน้ำเงิน ไม่จำเป็นต้องกดก็ทำงานแล้วนะครับ ก็คือปับปับปับแล้วก็ตัวไอน้ำก็ออกมาละ พอเติมน้ำไอน้ำออกมาเลย บางทีมีน้ำหยดลงข้างล่างด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดกรณีแบบนั้นเนี่ย ให้ใช้วิธีคว่ำแบบนี้นะครับ ปิดเนี่ยปิดแบบนี้ ปกติน้ำแล้วก็แรงดันอากาศพวกนี้มันจะเข้าตรงนี้นะครับทำให้แรงดันอากาศตรงนี้ถูกถ่ายเทน้ำไหลเข้าไปข้างใน แล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดแบบนี้เติมน้ำนี่นะครับ น้ำจะเข้าไปในนี้ได้ ให้คุณปิดแบบสนิทแบบนี้ เพื่อให้ตรงนี้เกิดสุญญากาศมากๆ แล้วน้ำจะไม่เข้าไปข้างใน แล้วก็ใช้วิธีคว่ำแล้วก็ไล่ลมนะครับ ปกติแล้ว คุณลองฟังนะ ปกติแล้วมันต้องมีเสียงดังปับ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  นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่า จะต้องเป็นเสียงปั๊มเบาๆปับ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 ถึงจะทำงาน ถ้าเกิดว่าเรากดตัวนี้ อ่า นี่นะครับ เสียงปั๊ม ปับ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 ก็จะหยุดนะ แล้วเรากดปุ่มเปิด ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน นี่นะครับ แล้วก็จะมีเสียงปั๊มปับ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 เบาๆนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่จำเป็นต้องกดให้ไฟเป็นสีน้ำเงิน คือยังไม่เปิดด้วยซ้ำไป แต่ว่ามีเสียงลมฟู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 ออกมาแล้วเนี่ย เป็นปัญหาเดียวกับผมที่ผมนำเสนอในคลิปนี้ ให้คุณเอามือปิดตัวนี้ แล้วก็หงายขึ้น ปกติแล้วไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับ ไฟสีแดงก็ดังนะ ให้คุณทำแบบนี้ ปิดไว้นานๆ แล้วก็โยกไปมา โยกไปมา เพื่อไล่อากาศไล่น้ำอะไรพวกนี้ จนได้ยินเสียงแบบนี้ครับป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 ับเป็นจังหวะ แล้วลองปิดดู ถ้าเป็นสีแดง เสียงปั๊มปับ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 หยุด ก็แสดงว่าหายแล้วนะครับ มันต้องเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วจังหวะเนี่ยที่ยังไม่เปิด มันจะต้องไม่มีความเคลื่อนไหว ปั๊มจะต้องไม่ทำงาน นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดความผิดพลาดอะไรด้านในหรือว่าลูกสูบติดอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ปกติแล้ว ก็ควรจะต้องเป็นแบบนี้ แล้วเปิดค่อยทำงาน เนี่ย ได้ยินเสียงผ่านตัวมือถือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้นะ ผมอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกๆคน เพราะว่าเป็นปัญหาที่ผมเจอเอง แล้วผมแก้ไขเอง วิธีแก้ไขเบื้องต้นให้เอามือปิดแน่นๆ ตรงนี้แน่นๆ แล้วกำนะครับกำแบบนี้เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปในท่อไอตัวแท้งสีขาวนี้ได้นะครับ แล้วจะเป็นการดึงเพื่อให้ชุดข้างในวงจรตรงเนี้ยมันทำงานกลับเข้าที่นั่นเอง ผมไม่แน่ใจว่ามีสวิตช์แรงดัน หรือมีสวิตช์ควบคุมตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันจะกดตรงนี้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟสีน้ำเงินหรือไฟสีแดงมันก็ทำงานตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ไฟสีแดงคือหยุดละ นี่คือถูกต้องนะครับ แล้วไฟสีน้ำเงินก็ เนี่ย ค่อยทำงาน ปั๊มน้ำค่อยทำงานปับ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  แล้วก็ปิดนี่นะครับ เป็นปัญหาเบื้องต้นที่เกิดขึ้นจริงๆ เกิดขึ้น สองสาม รอบแล้ว ผมยังหาวิธีแก้ไม่ได้ปัญหาเอง แต่คราวนี้หาวิธีแก้ได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับ ก็เลยเอามาแชร์ไว้ อาจจะดูงงๆนิดนึง คลิปมาล้นๆแบบนี้ไม่ได้ทดสอบไม่ได้อะไรเลย ก็คือเป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนั่นเองนะครับ ก็มาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่เจอปัญหาเดียวกัน หรือว่าไม่เข้าใจ คอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ ตอนแรกเกือบว่าจะต้องงัดแล้วเนี่ยครับ ผมพยายามงัด เจอว่าน็อตอยู่ลึกมาก แล้วก็เป็นน็อตสามแฉกด้วยนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะต้องซื้อไขควงพิเศษมาแล้วไขก็พยายามหาวิธี พยายามโยก พยายามปิด ออกเจอพอดีนะครับ ก็มาประมาณนี้ วิธีแก้ไขเบื้องต้นก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ